สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมน้องกัน จากบริษัท Kan Smart Home นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ มีขนาดพื้นที่ สองไร่หนึ่งงาน ห้าตารางวา ด้านหน้านั้นติดถนนลาดยาง อยู่กลางตีนเขาเลยนะครับคุณผู้ชม ได้วิวทั้งสองด้านนะครับ วิวฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาลูกใหญ่ๆ และในละแวกนี้นะครับ ถนนเส้นนี้จะตัดลัดเลาะตามตีนเขาแล้วก็มีหมู่บ้านเรียงรายตลอดแนวเลย ตัวที่นะครับจะต่ำกว่าถนนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถนนนั้นอยู่ข้างบนนะครับ แต่น้ำไม่ท่วมนะฮะ ในพื้นราบจริงๆก็คือในส่วนของที่นาด้านขวามือ ผมจะให้คุณผู้ชมนะครับดูตลอดแนวเนี่ยนะครับ ว่ามีหมู่บ้านเยอะเลยทีเดียวนะครับ น้ำไฟทุกอย่างเข้าถึงหมดแล้ว มีน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ บ้านหลังใหญ่ๆ ตามแนวเขาเลยนะฮะ แล้วที่แปลงนี้ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ผมตีกรอบมาไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ผมตัดต่อบนมือถือนะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยที่ตัดหญ้าแล้วนะครับ ที่เป็นสวนลำไยนะฮะ เราสามารถเอาบ้านมาตั้งได้เลยเป็นสี่เหลี่ยมแปลงสวยๆ ซื้อแบ่งกันได้ ตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ เดินทางเข้าเมืองประมาณ หนึ่งชั่วโมงหน่อยๆ นอกจากวิวภูเขาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ดอยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับ เรียกว่าดอยงามนะฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะครับ ว่าเราอยู่ในที่แล้วสร้างบ้านจริงๆเนี่ยจะเห็นวิวประมาณไหน เดี๋ยวผมจะเอาเอาโดรนนะครับ หย่อนลงต่ำๆนะฮะ ขนาดบ้านประมาณสักสองชั้น ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าตอนที่เราสร้างบ้านนั้น เราจะได้วิวภูเขาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไป ถ้าทำบ้านสองชั้นนะครับ ก็สูงระดับประมาณต้นลำไยนี่แหละฮะ มีสวนลำไยเต็มพื้นที่แล้ว ก็จะเห็นวิวประมาณนี้ ถ้าพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าวิวเขานั้นลูกใหญ่ชัดเจนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินดูข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้คือระดับนะครับ ถนนจะสูงกว่าที่นิดหน่อย แต่ไม่จำเป็นต้องถมนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ที่ที่ดินอยู่ติดกับเชิงเขา แล้วก็ถนนนั้นสูงกว่า แต่ถ้าเป็นที่ที่มันเป็นที่นาอย่างเงี้ย เราต้องถม อันนี้ไม่ต้องเสียเงินแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ด้านหน้าติดอย่างนี้เลย ลึกเข้ามาข้างในเป็นสวนลำไยนะครับล้อมรั้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็ยังเห็นวิวภูเขานะครับคุณผู้ชม วิวทุ่งนาแล้วก็วิวเขา มีประปาแล้ว ปลูกบ้านได้นะครับ อืม อันนี้ก็วิวเขา เห็นไหมสวยเลย ฝากที่ดินแปลงนี้ด้วยนะครับถ้าหากคุณผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเบอร์ของครูนี่นะฮะ แปลงสวยที่ดินดีดินดีนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ